สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยฮะขวัญใจสองที ราชาสูบนอนครับ นี่ฮะเสร็จสิ้นภารกิจอีกหนึ่งคัน สองเดือนกว่าครับ สภาพเดิมก็ต้องย้อนไปดูใน อี พี หนึ่งเนาะผมเคยลงไว้หลายคลิปแต่คันนี้นะฮะเป็นการเดินทางที่แสนทรหดอดทนมากคันหนึ่งเลยนะครับ เดิมทีรถคันนี้น่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับก็คือใช้งานกัน สุดเหวี่ยงเลยนะครับเครื่องเนี่ยถึงได้ยิงทรายร้านไม่รับยิงทรายเลยนะครับ จำเป็นต้องขัดมือแล้วบางเสื้อสูบที่ยิงได้เราก็มาเก็บงานสีนะครับเป็นการเก็บงานสีของตัวสีซามูไรกันความร้อนก็ดีในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเงานะฮะ คันนี้ก็จะพิเศษเหมือนเดิมฮะ ก็จะมีสปอตไลท์นะครับจะมีสปอตไลท์เอาไว้ส่องในยามค่ำคืนนะครับ ไฟฟื้นติดทุกจุดนะครับ ช่วงล่างเซตใหม่ล้อทองคันนี้มองผิวเผินเนี่ยฮะก็จะเป็นสีเปลือกมังคุด นะครับหรือว่าสีม่วงสีม่วงน้ำตาลไหมอะไรนะฮะที่เขาเรียกกันอันนี้คือสีเปลือกมังคุดนะฮะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติไฟท้ายอินโดนะครับท่อผ่าใหม่นะฮะโช้ค วาย เอส เอส แท้นะฮะล้อ ดี ไอ ดี เก่าเก็บนะครับ แล้วก็ชุดแข็งทำสีอันนี้คือ อ่าทำสีซามูไรนะครับก็กันความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ทุกอย่างเก็บงาน ต่างๆเรือนไม้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับคันนี้เดิมใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับรู้สึกว่าช่วง แผงคอจะคดนิดนึงด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะฮะเราก็พยายามดัดให้มันตรงที่สุดนะฮะ เห็นไหมเดี๋ยวเรามาทดสอบไฟเลี้ยวกันนะฮะ นี่ฮะ สว่างสดใส คลิปนี้จะเรียวๆไม่ตัดนะฮะแล้วก็เบรกนะครับมาฟังเสียงเครื่อง เงียบๆนิ่งๆนะฮะ มาเราไปทดลองขับกันครับ อันนี้เราจะซ่อนสวิตช์ ซ่อนสวิตช์ service ไว้สองจุดเป็นระบบไฟและระบบเผื่อเจ้าของเดินทางไกล สามารถปล่อยมือขับได้นะ